สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ ถึงเวลาลงงานแล้วค่ะ ถึงเวลาทำงาน ดูลมดิพี่น้อง ลมแฮงหลายหลาย เป็นแนวใดพี่น้อง เป็นแนวใด เป็นแนวใด สำบายดีสุผู้สุคนอยู่บ่ค่ะ มื้อนี้สาวแตก็ลงงานอีกแล้วเด้อ ตอนบ่ายเนาะ สอยขะแหนงคือเก่าล่ะค่ะ สอยออกเลยนี่ แบบนี้นี่พี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็เอาออกเบิดเลยนี่ นี่ นี่ เต็มต้นเลยพุ้น ตายเนี่ย อยู่ต้นนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ้นละเด้อ นี่ก็แม่นเนี่ย เอาออกให้เบิดค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาทำงานกับสาวแตเด้อ มื้อนี้สาวแตทำงานจ้ะ มื้อนี้ทำทุกวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียก มา มาเฮ็ดเวียกเด้อ มาพี้เด้อ จ้อยเด้อ อ้าว <laughs> โอ้ย อยู่นี่ละ อยู่ข้างๆ นี่ โอ้ย ป่านนั้นเอิ้นหามัน ย้านเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานอยู่ตีนเขาย้านเด้ มีอีหลอกทอกแทกมากันแล่นเลย ย้านน้อง ลิงบ่ย้านดอก ย้านตัวใหญ่กว่าลิง เฮ็ดไประแวงไปนี่ละ บ่าย 3 บ่าย 4 ละขึ้นไปพุ้นนะ เฮ็ดแถวขนำ ตอนนี้เฮ็ดตรงนี้ก่อน มา มานี่สาวแตพาสอยขะแหนงนี่ พาพี่น้องสอยขะแหนงเนาะ นี่แหละ ทำงานของเราทุกวันไม่มีปัญหาอะไรกับใคร แต่อย่ามาปัญหากับเรา ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับจ้า ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายไป เราไม่ได้ไปว่าใครเขา เราทำงานของเรา ทำมาหากินนะคะ กิ่งตายมันก็สุลงพี่น้องเอ้ย นี่แหละการทำงานของสาวแตแต่ละวัน บ่ได้อยากไปยุ่งเกี่ยวกับไผ แต่เรื่องมันหากมาหาเองนะ อยู่ซื่อๆ ก็มาหาเองแล้วแหละเรื่อง ทำงานสวนอยู่ดีๆ ก็มีข่าวร้ายมาหา ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ มาพี่น้องนะ จะเอาอีกสัก 2 นาที อีกสัก 2 นาทีนะคะ นี่นะคะ เพื่อนร่วมงานปีนขึ้นบนนู้นนะคะ สาวเต้ไม่ได้ปีน สาวเต้ไม้ยาว อีกคนหนึ่งก็อยู่นู่น คนละต้นกันจ้า สองแขนงกันค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานค่ะ อันนี้ทำช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่าย 4 โมงก็ขึ้นเนาะ นี่ทำช่วงบ่ายค่ะ จ้อย อยู่ไส ไหนวะ โอ้ แนมบ่เห็น มันบังต้นนี้ ดกบะ เอ้า คือไปอยู่ต้นนั้นล่ะคะ อ๋อ มันเสียกมานี่บะ ยังหาบ่เห็นเนาะ มันมีหยังเกิดขึ้นจะได้แล่นหาเดียว อ้าโต เออ แฮงคักอันนี้ สับลาบ ดอกก็กำลังออกแล้วพี่น้อง สอยใบแตกอ่อนๆ นี่ละออกจากไอ้นี่มัน ให้ดอกมันออกหลายๆ ค่ะ ดอกออกเยอะ บางบ่อนบางต้นก็หมากก็มีแล้ว คะกันไปเนาะ ทำงานกับสาวจ่อย สาวจ่อย สาวลาวนะคะพี่น้อง สาวลาวจ่อย สาวจ่อยลาว ไม่หยังก็ชื่อช่องเพิ่นนะ ไม่เพียงก็
สาวจ่อยสาวลาว
ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยจ้า ไว้อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยเด้อ ทำงานกับสาวแตนี่ละ เป็นเพื่อนงานกันนี่ละ เพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ
นะ ฝากช่องนำจ้า ไปด้วยกัน
ช่องน้อย
ๆ กำลังสร้าง
ช่องใหม่จ้ะ
กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ต้องหาอะไรเด็ดๆ ออกมาพูด มันจะได้ปื๊ดขึ้นเร็วๆ มีความลับอะไรก็เผยออกมาให้หมดนะสาวจ้อยนะ
อย่าเก็บความลับไว้คนเดียวอะ
เออ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ ออกให้เพื่อนๆ เขาดูด้วยนะ เดี๋ยววันหลังก่อนใช่ไหมจอย
เออ เดี๋ยววันหลังก่อน ความลับเยอะแยะเลย
ก็ตามไปเลยช่องสาวจ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นแฮงมีความลับหลายสาวเปิ้นสาวจ้อยนะ นี่ได้กิ่งนะออกแล้วนะ กิ่งใหญ่ๆ เออ นั่นมันแตกใหม่ออกแล้ว
นี่ เห่า ปุยฝ้าย เห่า เห่าลิงเลยนะ
เห่าลิง เห่าลิงหรือเห่าช้าง
เห่าลิง คันเห่าอันนั้นมันปบแล้ว คันเห่าช้างแล้วมันสิเห่าถอยๆ ออกมาดอก คันเห่าลิงมันก็เห่าสู่อยู่นั่นแหละ
ลิงลงมา
บักแดง
เว้ย บักแดงอยู่แถวข้างปิ๊กนะแถว
บักแดง เสียงบักแดงนี่ บักแดงกับอีปุยฝ้าย
เอาล่ะพี่น้องคะ ส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกับสาวแตสาวจ้อยใหม่จ้า เจอกันใหม่นะคะ
พี่น้อง